ผมพลเรือตรีโซ่สกุลบุญยวิโรจน์นะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งนรีเวชประจำศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลพญาไท 1ครับ
คำถามแรกนะคะคุณหมอ เชื้อไวรัส HPV คืออะไรคะ
เป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะครับที่เกิดจากการสัมผัสนะครับเราก็รู้จักกันมานานแล้วที่ทำให้เกิดหูดหงอนไก่ในอวัยวะเพศชายและหญิงนะครับปัจจุบันเราพบว่ามีอีกหลายสายพันธุ์ที่ทำให้เกิดเซลล์มะเร็งที่ปากมดลูกจากการเปลี่ยนแปลงของการติดเชื้อในระยะเวลายาวนานนะครับ
วัคซีน HPV 9 สายพันธุ์ ป้องกันได้มากกว่ามะเร็งปากมดลูกจริงหรือไม่คะ
จริงครับเพราะเชื้อ HPV หลายสายพันธุ์นอกจากทำให้เกิดมะเร็งที่ปากมดลูกและยังทำให้เกิดมะเร็งที่ปากช่องคลอดมะเร็งที่ทางทวารหนักนะครับหรือรอบๆทวารหนักรวมถึงในลำคอได้ด้วยครับเพราะฉะนั้นเมื่อฉีดวัคซีนก็จะสามารถลดความเสี่ยงตรงนี้ลงได้ครับ
วัคซีน HPV 9 สายพันธุ์ต่างจากตัวเดิมที่เป็น HPV 4 สายพันธุ์ยังไงบ้างคะคุณหมอ
ในกรณีที่เป็น 9 สายพันธุ์เนี่ยเราเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันสายพันธุ์ที่ 16 และ 18 เพิ่มขึ้นและครอบคลุมไปอีก 5 สายพันธุ์ที่เหลือทำให้ประสิทธิภาพของการป้องกันมะเร็งปากมดลูกเพิ่มขึ้นจาก 70 เป็น 90-95% นะครับ
คุณหมอคะ ใครควรฉีดวัคซีน HPV 9 สายพันธุ์บ้างคะ
โดยทั่วไปเราก็เน้นเด็กตั้งแต่อายุ 9-15 ปีนะครับซึ่งก็จะมีประสิทธิภาพและมีภูมิคุ้มกันที่ค่อนข้างสูงหลังจากนั้นก็ยังสามารถจะฉีดไปถึงอายุ 45 ปีซึ่งสามารถจะป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพหลังจาก 45 แล้วก็ยังสามารถจะฉีดได้แต่อาจจะประสิทธิภาพในการป้องกันมะเร็งปากมดลูกจะลดลงและควรจะฉีดทั้งสองเพศนอกจากป้องกันเรื่องของมะเร็งปากมดลูกแล้วนะครับแล้วก็ป้องกันมะเร็งเรื่องของทางทวารหนักนะครับในคู่สมรสได้ด้วยครับ
HPV วัคซีนสามารถป้องกันได้นานแค่ไหนคะคุณหมอ
ปัจจุบันนี้เนี่ยมีภูมิคุ้มกันอยู่ได้นานนะครับมากกว่า 10 ปีนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่มีข้อบ่งชี้ในการที่ต้องฉีดกระตุ้นซ้ำอีกนะครับ
สตรีที่มีครรภ์หรือว่าให้นมบุตรเนี่ยสามารถฉีดวัคซีน HPV ได้หรือไม่คะ
จากข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยการฉีดวัคซีนแล้วมีการตั้งครรภ์ไม่พบว่าทำให้เกิดความผิดปกติในเด็กนะครับแต่ถ้าเกิดมีการตั้งครรภ์อยู่ก็ไม่ควรฉีดในช่วงมีการตั้งครรภ์และส่วนในช่วงระหว่างให้นมบุตรสามารถฉีดวัคซีนได้ครับ
คุณหมอคะ กรณีที่เคยฉีดวัคซีน HPV 4 สายพันธุ์ไปแล้ว สามารถฉีด 9 สายพันธุ์ได้อีกหรือไม่คะ
สามารถฉีดได้นะครับแต่ต้องเว้นระยะจากการฉีดเข็มสุดท้ายไปอย่างน้อย 1 ปีครับ
อยากให้คุณหมอฝากถึงคุณสุภาพสตรีเรื่องของการดูแลตัวเอง เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ HPV ด้วยค่ะ
สิ่งแรกคือป้องกันการสัมผัสนะครับหรือการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่มีการติดเชื้อ HPV นะครับหรือการฉีดวัคซีนนะครับก็สามารถจะป้องกันได้โดยเฉพาะสายพันธุ์ที่มีความเสี่ยงมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งทวารหนักเพราะฉะนั้นแนะนำให้ทุกท่านควรจะพาลูกหลานหรือตัวเองมาฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันครับ